ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับ วันนี้มาเจอกับโค้ชดำรงศักดิ์กับโค้ชดาวนะครับผม วันนี้เรามาทำการตัดแต่งกิ่งกันนะครับผม แปลงของเราแปลงนี้ประมาณห้าสิบกว่าต้นนะครับ ต้นที่ทำผลผลิตได้ ก็ขบวนการขั้นตอนตอนนี้หลังจากที่เราตัดลูกไป เราต้องใส่ปุ๋ยก่อนนะครับผม หลังจากตัดลูกเรารีบใส่ปุ๋ยเลย ของเรานี่จะใช้สูตรหกสามสามอินทรีย์พันธุ์มูลค้างคาวนะครับ เพราะว่าในปุ๋ยนี้เรามีธาตุอาหารครบ และมีตัวปรับปรุงดินอยู่ในตัว มีจุลินทรีย์ป้องกันเชื้อรา แล้วก็มีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม มีฮิวมิกผสม แล้วก็มีโดโลไมต์ ครบเลยตามที่พืชต้องการ โดยที่ว่าไม่ต้องใช้อย่างอื่นแล้วนะครับผม กระบวนการเราก็คือ เราฟื้นต้น เราฟื้นระบบราก เราสร้างรากใหม่ เราทำยอดบำรุงต้นก่อนนะครับ เพราะว่าต้นเนี่ยหลังจากที่เขา ให้ผลผลิตเรา ระยะเวลาหกเดือนตั้งแต่ที่ว่าเป็นดอกมาเขาเสียกำลังเยอะ เพราะอาหารทั้งหมดจะไปเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกนะครับผม เพราะฉะนั้นต้นเราจะโทรม อาหารในต้นจะหมด ใบจะเสื่อมคุณภาพ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบบำรุงฟื้นฟูเขานะครับผม ก็ใส่ปุ๋ยต้นหนึ่งก็ประมาณสองกิโลต่อต้นนะครับผม แล้วก็หลังจากเราใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บเราก็จะรีบมาทำการตัดแต่งกิ่ง อุปกรณ์ของเราก็จะมีเลื่อย ผมอาจจะไม่ได้ใช้เลื่อยยาวเพราะว่าผมถนัดอย่างนี้ผมจะปีนขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะไปตัด ตัดแต่งกิ่งใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้ไว้ตัดแต่งกิ่งเล็ก กิ่งแขนงกิ่งกระโดง เทคนิคของเราก็จะเล็มแขนงเล็มกระโดงที่อยู่ใกล้ๆโคนออกนะครับผม ส่วนกลางกิ่งปลายกิ่งเราจะเอาไว้ช่วยก่อนนะครับ เราจะยังไม่ตัดแต่งออกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บ ต่อไปขบวนการต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็ ใช้ตัว แอคมี่การ์ด แอคมี่การ์ด นี้เป็นผลิตภัณฑ์ของจอยคอยเป็น copper ชนิดพิเศษนะครับผม ใช้สำหรับล้าง ล้างตะไคร่เขียวล้างทำความสะอาดเชื้อรา ราใบติดเอยหรือว่าราสนิมตะไคร่เชื้อราตามต้นตามกิ่ง สามารถผสมยาฆ่าแมลง ยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนได้เลย ผสมไปในคราวเดียวแล้วเราฉีดทำความสะอาดก่อนนะครับผมหลังจากเราตัดแต่งเสร็จก่อนนะครับ คราวนี้ปุ๊บเราล้างทำความสะอาดเสร็จขบวนการต่อไปแล้วก็เราทำการดึงยอดทำใบใหม่เลยนะครับผม ซึ่งเราจะต้องเอ่อทำการดึงยอดบำรุงต้นทำใบใหม่ เพื่อเตรียมทำชุดใบในการที่จะสะสมอาหารเพื่อจะให้ต้นพร้อมในการที่จะทำดอกต่อไป ส่วนผลิตภัณฑ์เราก็จะใช้ เจ ซี สามศูนย์หนึ่ง กับพลัสวันนะครับผม อย่างละร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนเราเพื่อนๆพี่ๆชาวสวนทุเรียนลุงลุงป้าป้าพ่อแม่พี่น้อง สนใจที่จะเอาเทคนิคแนวทางหรือผลิตภัณฑ์ไปใช้ก็ยินดีนะครับ ทักผมกับคุณดาวมา ก็อันนี้ก็คือเป็นกระบวนการขั้นแรก เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเรื่อยๆ เป็นเป็น step เป็นขบวนการเป็นขบวนการไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขบวนการที่สองแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับผม เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ